สวัสดีครับผมนาย Aniwat Pankaew นะครับวันนี้ผมจะมาสอนการใช้อุปกรณ์ Slot Tool นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็กดตรงนี้ครับ เลือก ด้านของชิ้นงานนะครับ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ครับ นี่ครับกดขนาดครับ นี่ครับผม เราก็กดเพื่อวัดขนาดนะครับ ขออภัยครับ นี่ครับ กดวัดขนาด เราตั้งไว้ที่ห้าสิบนะครับ แล้วเราก็ กดตรงนี้ครับเพื่อวัดขนาดชิ้นงานอีกครั้งครับให้ขนานกับเส้นนี้ครับแล้วเราจะไปตรงนี้ได้ครับ เราจะปรับไปที่สิบสอง ครับผมแล้วก็เรามากดตรงนี้นะครับ นี่ครับ เราก็กดตรงนี้ครับแล้วก็ลากขึ้นเลยครับ แล้วมันจะมีสองเส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ มาวัดขนาดชิ้นงานกันครับ นี่ครับ ต่อไปครับ นี่ครับ เราปรับไปที่ยี่สิบห้า ครับผม แล้วเราก็มากดตรงนี้นะครับ
ผมพร้อมไปนอนแล้ว ผมง่วงแล้ว
นี่ครับ กดมาเข้าตรงนี้นะครับ อ่าครับผม นี่ครับแล้วก็จะมีอันนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ทำการวัดขนาดอีกครั้งครับ นี่วัด ขอไหมครับ นี่ครับเรากลับเป็นหกนะครับ แล้วเราก็ มาวัดตรงนี้ครับ เรากดจาก นี่ครับผม นี่นะก็อ้อมมาตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกขนาดครับ เราก็มาวัดขนาดอีกครั้งครับ พอไหมครับ กดตรงนี้ ปรับเป็นหกองศานะครับ ครับผม แล้วก็เราก็จะวัดขนาดจากตรงนี้เหมือนกันนะครับ ขอไปครับ เราจะปรับไปที่สี่สิบนะครับ ผมแล้วก็ เราก็จะเอาวัดตรงนี้อีกครั้งนะครับ นี่ครับปรับไปเป็น ขออภัยครับ เราจะกด วัดตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่เราจะวัด นี่ครับ เราจะตั้งไว้ที่หกนะครับ อ่าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับกับการทำ slot tool ครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ